แบบว่าจะนั่นจะหลงชื่ออยู่
ก็ยังไม่มีอะไรให้ดูมากมาย
โอ้ยปลูกทุกอย่างที่กินได้เลย นี่ มีทุกอย่างทุกแนวเลย ชมสวนวันนี้พาชมสวน
นี่พวกส้มโอก็เพิ่งจะล้อมแหลม <laughs> ปลูกนี่ผักสาบรู้จักผักสาบไหม
ผักสาบ
ผักอีนูนนะ บางคนเขาก็เรียกอีนูนบางนี่ก็ผักสาบ
อีนูน ไม่รู้จักเลยลุง
ที่ลูกกลมๆนะ
นี่เขาว่า
ลูกกลมๆเขาจะจิ้มน้ำพริกอร่อย
อ๋อ อันนี้เกิดแบบว่ามันไม่ค่อยรู้จักอะไรโอ้ย
เป็นของป่า
วันนี้พาชมสวนเนี่ย ฟังทางนี้ก็เขาหว่านข้าวแน่
หวานข้าวแล้วทางนั้น
แต่มันแรงมากเลยเนี่ยดินแห้งจนนะ
นาข้างเคียง
นาข้างเคียงอุ้ยสวยอยู่เนาะ
สวย
แต่ว่ามันไม่มีน้ำมันแรง
แต่มันแรงอ๋อปกติมันเท่า จะเท่าเอวเลย
ไป คุณลุงเขาสำเร็จแล้วเขาว่าเขาปลูกต้นไม้มานี่ก็หลายปีแล้ว
ก็ยังไม่ได้อะไรมากมายก็เริ่มไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง ดูน้ำแห้งหมดทุกปีจะไม่แห้งนะน้ำเต็มเลยทีนี้ ไอ้หญ้าบุกรุกมาแทนที่น้ำ
จ้ะเพราะว่ามันแล้งมันก็แต่ก่อนมันมีน้ำนะเดี๋ยวนี้มันแล้ง
มันแรงจัด ดาวเก็บผักบุ้งไปกินไป
โอ้ผักบุ้งก็งามตัวนี้
เอาไหมผักบุ้งอ่ะ
โอ้งามอยู่นะลุงเนาะ
เก็บเอาเลย
เราลงไปเก็บผักบุ้งก่อนดีไหม
มา
นั่นเห็นไหมลุงชวนไปเก็บผักบุ้งอีกต่างหาก
ดี
ลงดีๆนะลุงเดี๋ยวสไลด์ไป โอ้ยเก็บผักบุ้งก่อน <laughs>
นี่คือยอดของเรา
ลุงชวนเก็บตกไอ้ โอ้ยงามอยู่นะนี่ยอดผักบุ้งคืองามแท้ งาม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 
โอ้
งาม
ผักไฟแดงสุดยอดเลยนะ
เออใช่เลยลุงเนี่ยโอ้ย
กรอบๆมีแต่ยอดยอดมันนะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติเลยผักบุ้ง แต่ก่อนตรงนี้มันมีน้ำเดี๋ยวนี้น้ำมันแห้ง เก็บผักบุ้งกันก่อนด้วยจ้าเด้อเพื่อนๆจ้า